สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยครับวันนี้ ID รองนะครับผมอาจจะเขาเรียกว่าช่วงนี้อาจจะสะดุดนิดนึงนะครับเดินไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับสะดุดบ่อยเหลือเกินนะครับกับ Full ID Liverpool ครับผมล่าสุดก็อยู่ที่อันดับ 8 นะครับ เชื่อว่าใครหลายคนก็น่าจะหายใจไม่ค่อยอิ่มนะครับผม <laughs> ร้อนๆร้อนๆนะวันนี้นะครับเราจะไปแลกใครนะครับ ว่าไปแล้วไปชมกันเลยดีกว่านะครับซึ่งบอกเลยว่า2คนนี้ น่าแลกทั้งคู่เลยนะครับไปชมกันเลยดีกว่า
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
ซึ่งนักเตะลิเวอร์พูลนะครับมีถึง2คนนะครับปีเตอร์เคานะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าชุดนี้นั่นคือตำนานสโต๊กไม่ใช่นะครับก็เป็นชุดสโต๊กนั่นแหละนะครับนะเราสามารถที่จะแลกก็ได้นะครับ ด้วยการใช้ นักเตะ109 Futties Worth นะครับ3คนแล้วก็ใช้แต้ม Futties Worth ผลึก Futties Worth ตัวนี้แค่90เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งซื้อมาแล้วนะครับตัวนี้300ล้านนะครับ แต่ เราจะแลกใครดีระหว่างปีเตอร์เคาสูง201เซนติเมตรนะครับข้อดีของเขาก็ความสูงดีแต่ว่า speed ไม่ได้เท่าไหร่ครับแต่เกมรับได้นะ work rate อาจจะดูแปลกๆนิดนึงกลางๆครับ ไม่มีพลังแฝงใดๆทั้งสิ้นนะกับอีกคนหนึ่งกราเฟนแบกนะครับ ต้องบอกเลยว่ากราเฟนแบกมีข้อดีมากกว่าปีเตอร์เคาก็คือในเรื่องของ speed นะครับเกมรับก็ไม่แย่นะแล้วก็ work rate ก็ดูจะเหมาะกับเป็นเกมรับมากกว่าครับเป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูงนะครับซึ่งวันนี้ก็คงจะ เรื่องความสูง190ก็ไม่ถือว่าแย่นะถือว่าโอเคเลยนะครับถ้าเทียบกันกับปีเตอร์เคานะปีเตอร์เคาจะสูงหน่อยนะครับในเรื่องลูกกลางอากาศแน่นอน หรืออาจจะได้ในเรื่องของลูก corner ก็ได้นะครับแต่ว่ากราเฟนแบกก็ดูจะสมดุลกว่านะครับความสูงก็ไม่แย่นะครับแล้วก็มี speed ที่ดีครับดังนั้นวันนี้เราคงจะต้องแลกกราเฟนแบกแล้วล่ะนะครับ มา ชวบโอ้โหมาแล้วครับผม ชวงมาแล้วนะครับ ไปตี ขึ้นเม็ดแดงเม็ดส้มกันหน่อยสิไม่รู้จะขึ้นถึงหรือเปล่านะครับกราเฟนแบกก็คงโทษทีครับกาเลเกอร์ก็คงจะต้องพักก่อนแล้วกันครับต้องบอกเลยว่ามีร่างกราเฟนแบกเยอะมากนะ ร่างกราเฟนแบกนี่คือดีมีเยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีนะฮะมีแทบจะทุกร่างที่ผลิตออกมาเลยนะครับ ด้วยความที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากราเฟนแบก เนื้อหอมนะในถ้าทำ full ลิเวอร์พูลเนี่ยควรจะต้องมีนะครับว่า เป็น skill 4ดาวนะ ลืมดูอ่ะตัวนี้ skill กี่ดาวนะ ออกมาเล่นกองหลัง ไปต่อได้ไหมไปต่อได้ครับถึงเม็ดแดงอยู่นะ โอเค ก็คงจะรีวิวถึงแค่เม็ดแดงนะครับ เพราะว่า แต้มไม่มีแล้ว ก็คงให้เจมี่คาราเกอร์นะครับเป็นคนที่พักผ่อน หย่อนใจดีกว่า นี่ได้ OVR มา 2,000 นี่เหรอ ลองเปลี่ยนดิลองเปลี่ยนดิอ้าวเฮ้ย อ๋อใช่ใช่ ด้วยความที่ตรงนี้ร่างนี้มันมีตรงนี้ฮะ ร่างนี้ก็ น่าเอา ลืมว่าจะขายร่างนี้ แล้วก็เอาผิดแผนนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ดูซิว่าจะขึ้น116ไหม ไม่ขึ้นนะ Head to Head ถ้าเป็น VSA ล่ะ ถ้าเป็น Manager ล่ะ เปลี่ยนตรงนี้ อ๋อกราเฟนแบกคือ โอ้ หนักเลย ตรงนี้ก็มี แย่แล้วพี่น้อง จำตำแหน่งกันว่ะทุกคน Manager อาจจะต้องเลือกใครสักคนนะ ระหว่าง CM กับ CB นะฮะ แย่แล้ว ไม่เป็นไร เอา Head to Head ก่อนแล้วกัน Head to Head นะครับ เป็น 4-2-1-3 นะครับผม เดี๋ยวเราไปตีขึ้นตรงนี้ก่อน ขึ้นแล้วนี่หว่า มาดู stat กันหน่อยดีกว่านะครับ ด้วยความที่เม็ดแดงนะครับ เทรนไปที่ 30 นะครับ stat ดังนี้ครับ ฝีเท้า 148 ครับ การเลี้ยงบอล 151 ครับ ในเรื่องของเกมรับ 179 นะครับผม การจ่ายบอล 130 นะครับ สภาพร่างกาย 147 นะครับ เมื่อเลยเป็นเกมร่วมกลางเกมรับสูงนะครับ ขอดูเอ้ย skill 4 ดาวนะครับกองหลังที่ skill 4 ดาว <laughs> เล่นตำแหน่งอื่นได้ไหมไม่ได้นะครับผม ตำแหน่งนี้โดน fix มาที่ CB เท่านั้นนะครับ ใครที่จะแลกมาก็จะต้องทำใจว่าเล่นได้แค่ CB ไม่สามารถเล่นตำแหน่ง CM ได้นะครับผม ว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกราเฟนแบกกันหน่อยแล้วกันครับ ว่า 2 เกมนี้จะเล่น clean sheet ได้หรือเปล่าครับผม ว่าแล้วไปชมกันเลยดีกว่า โอ เคครับวันนี้
Us on a lovely day for a game.
เหมือนจะไปเยือนนอกบ้านนะ ครับ
I'm Guy Mowbray, and it's a pleasure to be joined by Stuart Robson in the commentary box, and we should have a cracking contest here.
วันนี้ลิเวอร์พูล ครับไปเยือนนอกบ้านครับ ผม พบ กับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้วย แผน 4-3 Attack นะครับ
It's Newcastle United, and they take on Liverpool.
ใน ส่วนของ ลิเวอร์พูลมา ด้วย 4-2-1-3 ครับผม
The scene is set, two good teams, a great playing surface and a vibrant atmosphere. It has all the ingredients for a really exciting game.
งั้นเราปรับหน้าจอนิดนึง โอเค
Nico Williams.
อ้อม
Andrea Pirlo.
Williams.
ไปฮะวิลเลียม เป็นแบก
Good patient build-up, looking to fashion a chance.
ไปฮะลูกนี้
Opportunity here.
โอ้โหลูกนี้ดูเด็กครับ เซฟไว้ได้ครับ
And it's a simple save.
Yeah, what a wasted opportunity that was.
เวจิ ฟาได้
Big, big chance.
Alexander Isak.
อีซ่าครับมาที่เคียซ่า
Federico Chiesa. They're allowing space and he's finding it.
ลูกนี้ขอดูอีซักหน่อยซิไม่ถึงครับ
And deflected behind.
รู้สึกว่ากราเฟนแบกจะขึ้นมาไหม โอ้มีแต่พี่เบิ้มมาครับมีแต่พี่เบิ้มมาโอ้โหลูกนี้
And it just didn't happen
เกือบเข้า เกือบตรงกรอบเกือบตรงกรอบครับ
Nuno Mendes. Figo.
ไปฮะโอ้หลุดเซ่ลูกนี้อย่าเพิ่งออก
John Barnes.
โอเค
Isak.
ไปฮะจอห์นบานโอ้
Barnes. Barnes!
มาก่อนครับผม
It's no longer goalless.
ฟูรินเวียนะครับ
There's the opener.
ลูกนี้ สอดเข้ามายิงครับผมทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 ครับ
1-0 as the game restarts.
ชีวิตจริงนี่ยังไม่ยิงเลยนะ
Figo.
มีแต่แอสซิสต์
This is Zico. Figo.
โอ้โหลูกนี้เกือบไปครับ
Equaliser. The advantage was not held for long.
เกือบจะเอาได้ นะ เบียดไม่สู้ครับ
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
ต้อง สงสัยต้องรอลิเซ่ 112แล้วล่ะนะ
Strong,
ครับ
well-balanced and skillful. That's a top-class finish.
ลิเซ่ร่างนี้
1-1 then as we get started again.
แบกมานานเหลือเกิน
Barnes.
นะฮะนี่จอห์นบาน
Making good progress here.
จานบอลเปิดมาที่อีซักหน่อยสิไม่ถึงฮะอีซักจังหวะนี้
Andrea Pirlo. Luis Figo. Pirlo.
ครับซิโก้
Chiesa. Alexander Isak.
เอาไปครับ โอ้โหมาครับจังหวะนี้
Now, this has to be.
ต้องเข้าแล้วล่ะครับโอ้โห
And you can't get much closer than that.
โอ้อีซักจังหวะนี้ไม่เข้าเฉยเลยว่ะ
Yeah, it's ended up okay for them.
ชนเสาเฉยเลย
Close.
โอ้โห อด ขึ้นนำเฉยเลย
And that's going to be it. Back to it then. The second half begins.
ดวงไม่ค่อยจะดีฮะ ชนเสาเฉยเลยหลุดเดียวขนาดนั้น มันต้องเข้าแล้วหรือเปล่า
Alexander Arnold. Chiesa.
นะครับจังหวะนี้อีซัก
Edging ever closer to goal here.
ปั๊มบอลกันนิดนึงฮะ
Nico Williams.
นี่กราเฟนแบกได้ไหมไหวนะ ได้มาหนึ่งจังหวะครับ
Alexander Arnold.
tackle บอลไว้ได้ครับ
Chiesa.
อีซักมาทำไมก่อนจังหวะนี้โอ้โห
Nico Williams. An hour played, 30 to go now. Chiesa.
ครับเคียซ่าเข้ามาตรงกลางเฉยเลย
John Barnes. Drifting on and still going. A really good opportunity, but the execution hardly tested the keeper.
ลูกนี้โอ้โห ยิงเบาเกินพี่น้อง
Luis Figo.
ไปครับ
Isak. Chiesa. Wirtz.
ไปครับฟอร์ลินเวียครับ ลูกนี้ไหลมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผมโอ้โหยิงเสาแรกเลยครับอีซัก
And it was really nicely finished.
อย่างคมอะครับผม โอ้โหดูอีกรอบหนึ่งฮะ
Well, he puts it away really well, as you can see.
ลูกนี้ครับฟอร์ ลินเวียครับกระชากมาครับแล้วก็
You could expect him to score from that range,
ปาด มาครับที่ อีซักครับเลือกที่จะยิงมุมแรกเสาแรกครับผม
but they all count.
เข้าไปอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ
Well, an exciting climax to an exciting game.
อีซักโอเว่นครับ
But is there enough time left for a response?
Well, they haven't been at their best, but these Newcastle fans have been brilliant. Just listen to the noise. Can the players respond and find this equaliser?
นะลูกนี้ โอ้ไม่ผ่าน นะ
Not so much given away as cleverly won. So into the final 5 minutes. Luis Figo. Real chance. Oh, everything looked good. So full time here.
โอ้ โห ลูกนี้ก็
A good win for Liverpool.
ถือว่าชนะไปครับผม
Your overall impression?
กราเฟนแบกก็
It wasn't much in it, to be honest. Really competitive game.
ได้อยู่นะ คือ
Chances at both ends, but they probably just about edged it overall and deserved the result in the end.
มี tackle ให้เห็น ชัดๆอยู่ครับจังหวะหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวไปดู เกมที่2 หน่อยแล้วกันนะครับผม
On a lovely day for a game.
โอเคครับเกม ที่ 2 นะ ฮะรู้สึกว่าจะเล่นในบ้านนะครับผม
I'm Guy Mowbray, joined for commentary by Stuart Robson.
ลิเวอร์พูลครับต้อนรับการมาเยือนครับ
And with the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be.
ด้วยแผน 4-2-1-3 นะ ครับ
It's Liverpool, and they take on Manchester United.
ต้อนรับการ มาเยือนอีกฝั่งหนึ่ง 4-3-3 attack เหมือนกันครับโอ้แผน นี้
Well, both teams know they need to start the game well here, try to dominate the midfield area and get their creative players on the ball.
น่าจะได้รับความ นิยมสูงในช่วง นี้นะฮะ ครับเริ่ม เกมครับ
This should be an interesting game, I think.
ลิเวอร์พูลเป็นฝ่าย เคลียร์บอลก่อนครับ ซูบอสไลมาที่เทนอาโน
Trent Alexander-Arnold. Szoboszlai.
ไปฮะจังหวะนี้เคียซ่า
And he's in now.
มีโอกาสยิงครับผมโอ้โหแล้วยิงลูกนี้ยิงไซก้อยขึ้นไปก่อนครับผม
1-0 already.
ขึ้นนำก่อนในตั้งแต่นาทีที่4ครับ
Ball gets rolling again, but Manchester United keen to react to that setback.
1-0 ครับจากเคียซ่า
And a throw in for Liverpool.
ขึ้นมาครับ
Barnes. Florian Wirtz.
ฟอร์ลินเวียส โอ้โหเคียซ่าจังหวะนี้
Liverpool have to keep the ball better than that.
United moving forward with options available.
โอ้โหลูกนี้กราเฟนแบกครับได้ครับ เสียบอลฮะ
Lineker. Gary Lineker.
โอ้ โอ้
Quick whistle from the referee, foul given.
ฟ้าครับ ผม วันนี้ ถือว่าไกลอยู่นะ กระโดดเอาแล้วกันนะโอ้ยเกือบตายครับ <laughs> โอ้นึกว่าจะ
Cleared away to safety.
โดนแล้ว
Isak.
ไปครับจอห์นบานจานบอล
Barnes.
ดูแล้วสภาพนี้สปีดดีกว่าแน่นอนครับ
Now the opportunity. This could be it.
โอ้โหลูก นี้
It's a goal that's a real settler for them.
หวานเจี๊ยบครับ โซบอสไลน์
Two in front now. So the lead is now 2 as the game restarts.
โอ้เฮ้ย เอาไม่ลงเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่เอาโหกราเฟนแบกจังหวะนี้หวานเจี๊ยบใช้ได้
Barnes. Isak.
ไปครับอีซัก เบิ้ลมาให้ถึงไหมไม่ถึงฮะ
Andrea Pirlo.
นะครับ
And it's back with Dudek. Dominic Szoboszlai. Isak.
นะครับลูกนี้ลองเปิดบอลมาที่ จุดนัดพบว่างๆนบาน
Barnes.
พลิกมาถึงจังหวะครับนบานครับนบานพลิกมาอีก2 จังหวะครับลูกนี้โอ้
Genuine chance here.
โห
It's a 3-goal lead.
หวานเจี๊ยบครับ ผม
The win is almost guaranteed.
3-0นะครับในครึ่งแรก
The game restarts amidst a dominant first half performance. The scoreline tells you all you need to know.
วันนี้เขาสายไหนวะ เนี่ย สาย ไหนวะเนี่ย ดีเซ่เราก็ยิ่งไม่ค่อยดีด้วยเอาไปกาเฟนแบก
This could be.
โอ้โดนจนได้ฮะ
Oh, yes, what a way to silence this crowd.
ลูกนี้
Goal for Manchester United, number 11.
And we're back underway at 3-1.
ไปครับ
And the referee's whistle brings the first 45 minutes to a close.
กาเฟนแบกถือว่าพอได้ อยู่นะแต่ ลูกเมื่อกี้ที่โดนนี่คือแบบ <laughs> สุดวิสัยจริงๆนะครับ
Away we go then for the second half.
มาครับไปครับ
United needing to be much, much better from here on in. Chiesa. Florian Wirtz.
ไปครับเวียด
Federico Chiesa.
ลูกนี้ อีซักไม่ล้ำแน่นอนครับอีซักไม่ล้ำแน่นอนครับแต่จะเข้าหรือเปล่าไม่เข้าครับโอ้โห
Oh, sensational by the goalkeeper.
Not much you can say about that.
ติดม็อกซาวิดไปฮะ
Just a breathtaking stop, isn't it?
อ้าวมีใครมาไหมไม่มีครับมีแต่โฟรินเวียด กับใครอีซักนั่นเอง
Andrea Pirlo. Rafinha. Evander. The press worked now to push forward.
นะ
Chiesa. Real chance.
เข้าเท้าซ้ายลองดูโอ้โห
The ball still loose.
ขาซ้ายไม่ไหวว่ะ มีเสียง ออกมาจากหัวนิดนึงฮะโอ้โหลูกนี้คาเฟนแบกเอาแล้วครับ
Ronaldinho. Promising forward burst.
โอ้ลูกนี้ไม่หลงครับกราเฟนแบกของเรา
Mascherano. Szoboszlai. Chiesa.
มาครับลูกนี้จอห์นบานนาบานมีความเร็วที่ดีครับนาบานเข้าขาซ้ายอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผม
Barnes. He's in here. There's his second of the match, leading the way for the team.
เบียดเข้ามาทางนี้ก็หวานเจี๊ยบอะครับ ผม
So it's 4-1 now as the ball gets rolling again.
ลีเซ่ เห็นตัว OVR 112 มานี่คือร่างนี้คือ เหมือนจะเหนื่อยแล้วอยากจะพักแล้วนะฮะ
Javier Mascherano. So quarter of an hour remaining.
ไปฮะตรงนี้อีซัก
And nicely and in.
ขอดูท่าต่อส้นหน่อยสิอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย เฮ้ย
And again.
อ้าวเฮ้ย
And the defence.
อ้าวเฮ้ยโอ้โห
An open goal for the throw.
ลูกนี้ หวดว่าวครับซาวิดให้ดูอีกรอบหนึ่งฮะ
Well, here's the replay, and it's a simple finish in the end.
ป๊าบไปครับโอ้โหเอาละโอ้โห อีซักยัง อยู่ยืนอยู่
Liverpool are making a change here.
ทนเฉยเลยโดนหัวขนาดนั้น
So we're back underway after a goal that has almost certainly put this one to bed.
ยิงนิ่งเฉยเลย มานี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับโอ้โหมานี่ speed ดีจัดครับ มานี่ซาดิโอมานี่ปาดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเอ้า
And it must be.
โอ้ โหแฮตทริกครับ
It's in.
ผมโอ้โห
It was always going to go in with nobody in the way.
เชียร์ซ่าแฮตทริกเฉยเลย
Well, here it is again. It's an easy finish in the end, but what was the keeper thinking? That's a poor bit of defending.
ปึ๊บโอ้มานี่ค่อนข้าง แจ่มเลยนะมานี่น่ะ
Martin Odegaard.
ปึ๊บ
Andrea Pirlo.
เฮ้ยทำกราฟิกแบกฉันหลงว่ะ
And the game comes to an end
โอเค ครับจบไป 2เกมนะครับผมเดี๋ยว
with Liverpool in positive mood.
เราไป สรุปวิเคราะห์กันหน่อยนะครับว่า
Your thoughts on their performance?
You're absolutely right.
กราเฟนแบกเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเหมาะกับเด็ก
Their attacking play was excellent.
หงส์หรือเปล่าครับผม
Full of energy and pace, and the midfield.
ไป โอเคครับในส่วนของกราเฟนแบกนะครับก็คงจะต้องบอกว่าเฮ้ยโอเคเลยนะคือในเรื่องของ AI การดักบอลอะไรพวกนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ Work Rate ก็ปรับมาเป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงคือปรับมาเป็นในเรื่องของเกมเน้นเกมรับ ชัดเจนเลยนะครับอาจจะไม่มีข้อด้อยอาจจะไม่มีในเรื่องของพลังแฝงพวกเน้น tackle ลูกหมูทรงพลังอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราเอามาทำ full team เนี่ยคือกราเฟนแบกนี่ไว้ใจได้เลยนะครับระหว่างปีเตอร์เขากับกราเฟนแบกมองส่วนตัวมองว่าไม่ต้องเน้นความสูงมากก็ได้นะครับเน้นในเรื่องของความคล่องตัวซึ่งกราเฟนแบกเนี่ยมีความคล่องตัวที่ดีนะคือเป็นโดยปกติก็เป็นกองกลางที่มีความคล่องตัวประมาณนึงอยู่แล้วนะครับทำให้ตรงนี้มีความคล่องตัวสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟานไดก็ได้ฟานได ร่างนี้ความคล่องตัวก็จะประมาณไหนนะ เนี่ยประมาณ 127 เนี่ยจะเห็นว่ากองหลังเนี่ยความคล่องตัวจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่ากราเฟนแบกเนี่ยด้วยการที่เป็น multiverse นะครับมาเล่นกองหลังเนี่ย ทำให้เอาในเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยมาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่ชื่นชอบนะคือ speed ก็ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความคล่องตัวก็สูง เวลาที่แบบ หลุดอะไรเงี้ยมันก็สามารถพลิกตัวอะไรพวกนี้ไปได้ง่ายกว่านะครับ ในกองหลังที่ความคล่องตัว ที่ต่ำๆอะไรพวกนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับผมอ่ะส่วนตัวก็มองว่ากราเฟนแบกนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับ ไม่แย่ไม่แย่เลยครับผมใครที่ชื่นชอบ หรือว่าเอาไปทำ full ลิเวอร์พูลก็สามารถที่จะใช้กราเฟนแบกได้แน่นอนนะครับ หรือว่าใครที่เอาไปลง rank อะไรพวกนี้ เนาะอยากจะลองดูของเขาเรียกว่านอกกระแสนิดนึงนะครับ แล้วก็ชื่นชอบกราเฟนแบกเป็นทุนเดิมก็สามารถใช้ได้แน่นอนครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่EP หน้าแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับผม